สวัสดีครับ นี่ที่รับปากกันไว้ครับว่าจะมารีวิวได้แล้ว นะครับ เป็นหูฟังของ ตัวแรกซื้อครับ ก็คือซื้อโค้กกระป๋อง 1 กระป๋องนะครับ 16 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด บวกเงิน 99 บาท เราจะได้ตัว ไอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นหูฟัง Wireless Bluetooth Earphone ของ ตัว Coca-Cola นั่นเอง รู้สึกจะเป็นตัว Limited นะ นี่ไงเขาเขียนว่า FIFA World Cup Qatar 2022 นี่เลยเห็นไหม FIFA World Cup 2022 ก็ราคาตอนถามน้องพนักงานเขาบอกว่าถ้าขายแยกมัน 229 บาท แล้วมันลดเหลือ 99 บาท ก็คือแลกซื้อนั่นเองนะครับ อ่ะแกะดูกันดีกว่า โอเค ในแพ็กเกจนะครับ ก็คือจะมี สายชาร์จนะครับ เป็น USB A to ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไมโครวะ ไมโคร USB เป็นที่ชาร์จเหมือนที่ชาร์จ power bank อะไรประมาณนี้ครับ นี่เลย แล้วก็ตัวหูฟัง พร้อมคู่มือ คู่มือตัวเล็กๆ มีแผ่นเดียว มีภาษาไทยด้วย ไม่น่ายาก นี่ฮะ ก็คือ ทรงเขาก็จะเป็นแบบว่า ข้างหลังนะ มันเป็นทรงเหมือนฝาจีบ ฝากระป๋อง เอ้ย ฝาโค้กขวดนั่นเองฮะ นี่ ก็ทรงเหมือนตัว หูฟังออกกำลังกายครับ เป็นไวเลสก็จริงนะ แต่ว่ามีสาย ก็คืออารมณ์ประมาณว่าให้เราสามารถคล้องคอได้อะ น่าจะประมาณนี้ คล้องคอแล้วก็ใส่อย่างนี้ได้ครับ แต่ต้องดูซ้ายดูขวาก่อน มีบอกไหมเนี่ย ไม่บอกด้วย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนฝั่งขวาอันไหนฝั่งซ้ายวะ อ่ะ ให้ดูก่อนใกล้ๆนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะ ทรงข้างหลังจะเป็นเหมือนฝาจีบสีแดงนะครับ ตัวหูฟังแล้วก็มีตัว control เพลงครับ เป็นที่ชาร์จแบต หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีตัว เปลี่ยนเพลงบวกลบเสียงนะครับ รับสายวางสายแล้วก็ปิดเปิดเครื่องนะครับ ทีนี้เราต้องลองจับคู่ดูก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาจับคู่กันครับผม การจับคู่นะครับก็คือให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดคาไว้นะครับ ประมาณ 2 วิ ไฟจะ ติดสลับกระพริบกันนะครับ ระหว่างน้ำเงินกับแดงนะครับ เราก็แค่ไปที่การตั้งค่ามือถือนะครับ แล้วก็ ไปเลือกที่บลูทูธได้เลย ครับ เขาจะเจอตัวนี้ขึ้นมาว่า Coca-Cola 2022 ครับ เราก็จับคู่ได้เลย Coca-Cola 2022 มีแบตหรือเปล่า โอเค ขึ้น Connect แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา test เสียงกันว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ผมว่าผมใส่ถูกแหละ เหมือนยัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแน่นมากนะครับ เดี๋ยวลอง test เสียงกันดู ตอนนี้มีเปิด YouTube Music นะครับ เบสไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะแหลมแบบแหลมบาดหูเลยอะเดี๋ยวลอง ผมใส่ผิดด้านปะวะ โอเค ผมใส่กลับด้าน โอเคครับ พอใส่ถูกด้านแล้วก็ยัดแน่นหน่อยอะเบสเริ่มมาละ เดี๋ยวขอเพลงที่แบบ เวทีเสียงก็ ขาดขาดเกินเกินอยู่นะ เทสเพลงนี้นะครับ ไม่แย่นะ ขอเพลงเบสหนักๆนี่ได้ไหม อันนี้ขอเบสหนักๆ พอใส่แล้วเป็นแบบนี้ ผมใส่กลับด้านมั้งวะ มันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า เนี่ยมันจะเห็นอย่างนี้เห็นไหมน่าจะใส่แบบนี้แหละ ต้องยัดลึกๆหน่อยเพราะว่าเหมือนมัน เห็นไหม ต้องยัดให้แน่นเลยถึงจะได้ยินเสียงเบส โอเคเดี๋ยวนะลองใช้ control เพลงจากตรงนี้นะครับ กดหนึ่งทีจะเป็นการเปลี่ยนเพลง จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะฮะหนึ่งทีปึ๊บ ประมาณนี้นะครับกดหนึ่งครั้งอันนี้ก็คือน่าจะ pause pause เราก็เล่นใหม่ โอเค ทีนี้นะครับ ฟังกันจบไปแล้วนะครับทีนี้เราจะมาลอง คือผมจะ compare กับตัว AirPods Pro 2 นะครับ เสียง ไล่ก่อนเลยตั้งแต่เอาที่จุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องเสียงก่อน เสียง ถ้าสมมุติให้ตัวเนี้ยให้ Pro AirPods Pro 2 เต็ม 10 นะ ตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะสักประมาณ4ถึง 4.5 ไม่ถึงครึ่ง ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ เน้นอีกที อันนี้หูผมหูเดียวนะ เพราะว่าเท่าที่ฟังอ่ะ มันยังมีความแบบ หูฟังเหมือนหูฟังแบบ ราคาหลักร้อยอะครับ มันฟังได้ไหมฟังได้ มีเบสไหมก็มี แต่เสียงมันเสียงกลางเสียงแหลมมันแบบ อธิบายไม่ถูก เท่าที่ฟังคือมันแยกรายละเอียดของเสียงไม่ค่อยได้ครับ เหมือนเราฟังแบบแล้วเสียงมันมารวมๆกันหมดเลยอะ ถ้าเสียงนะ ให้สักประมาณ4ถึง 4.5 เน้นอีกทีเทียบกับโปรนะครับ ส่วนเรื่องราคา อันนี้ให้เต็ม 10 เลย เพราะว่า 99 บาท หูฟัง wireless นะ เน้นอีกที อันนี้เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ก็คือแค่ชาร์จแบต
ตรงนี้นะครับ แค่ชาร์จแบตเข้าไป แล้วก็สามารถใช้แบบไร้สายได้ ก็สายถ้าเป็นออกกำลังกายก็ น่าจะชอบแหละ
เนี่ยพอใส่ไปแล้วก็คือใส่ออกกำลังกายได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้แบตเตอรี่มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ เขาได้แจ้งไว้ไหมว่าแบตเตอรี่อยู่ได้กี่ชั่วโมง ข้อมูลจำเพาะเป็นบลูทูธ 5.1 ด้วยนะ ระยะทางบลูทูธ 10 เมตร ความถี่ 2.4G เวลาในการชาร์จประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ ชาร์จเต็มฟังต่อเนื่องประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ไม่แย่นะ ใส่ออกกำลังกายได้อยู่ โอเค ชาร์จเต็มประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็อันนี้ก็คือถ้าเป็นแบบออกกำลังกายอะครับ อันนี้มันจะอยู่ด้านหลัง แล้วเราก็ ใส่หูเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมก็คือจะเป็นรูปฝาจีบของโค้กสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์สมมุติว่าเราสามารถ control เพลงได้โดยการกดจากตรงนี้นะครับ กดรับสายวางสาย เปลี่ยนเพลง หยุดเพลง ก็หูฟังออกกำลังกายครับ ถือว่าโอเค ใน rate ราคานี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถ้าเทียบกับหูฟังในเซเว่นที่เป็นแบรนด์อื่นที่แบบ 200-300 หรืออะไรพวกนี้ไม่แย่ไม่แย่เลย เน้นอีกทีว่าถ้ามันเป็นแบบ wireless นะ แต่ถ้าเป็นแบบเสียบสายเนี่ย ผมถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่อันนี้ไม่ดีไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็ น่าเก็บสะสม น่าเก็บสะสม เพราะว่าเป็นตัว limited ตัว FIFA World Cup อย่างที่บอกไป
เขาทำน่าจะทำออกมาขายช่วงฟุตบอลโลก 2022 ที่เพิ่งผ่านมา
ก็นั่นแหละครับ ราคา เต็ม10เลย แต่เสียง ประมาณ4อ่ะในความคิดผมนะถ้าเพราะคือมีตัวเนี้ยที่ลอง test เปรียบเทียบกันเลยนะคือ แต่ก็สมราคาครับ ตัวนี้มัน 8,990 ตัวนี้มัน 99 บาท ก็คือต่างกัน 8,900 อ่ะ แต่ถ้าเทียบกับใน rate ราคาหูฟังราคาหลักร้อยผมว่าไม่แย่นะ ใช้ได้เลยแหละ ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้ละเมียดละไมในการฟังเพลงหรืออะไรเท่าไหร่ คิดซะว่าเป็นหูฟังไร้สาย เอาไว้คุยโทรศัพท์ไว้อะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเค ยังไม่ได้ลองไมค์เลยอ่ะ เดี๋ยวลองไมค์ดูไหม มาเดี๋ยวลองโทรหา ใครดี
โอเค เดี๋ยวเราลอง test นะครับ โดยการโทรไลน์นะครับ หาน้อง คน อ่ะ พูดมา โอ้ ไม่ดี ของพี่เสียงชัดเจนดีป่ะ ลองเข้าไปหลบในห้องให้พี่หน่อยดิ เสียงพี่อาจจะดังในกล้องประมาณเนี้ย ไมค์มันมีเสียงขาดขาดหายหายอะไรป่ะ โอ้ โอ้ ไมค์ดีนะ ไมค์ดีเลย เสียงชัดเจนดี ลองพูดอะไรมาหน่อยดิ พูดอะไรมาก็ได้ นับเลขมา 1 2 3 4อะไรเงี้ย โอ้ ชัดแจ๋ว โอเค เยี่ยม thank you แค่นี้ โอ้ ไมค์ดีนะ ไมค์ชัดแจ๋วเลย แล้วก็เสียงคุยโทรศัพท์คือชัดเลยอะ เออ หรืออาจจะตรงนี้เขาจะออกมาเพื่อเน้นการโทรเป็นหลักก็ได้นะ คิดว่านะ เสียงดีเลย เสียงดีเลย คุ้มอยู่ครับ เทียบกับราคา ประมาณนี้ มีไฟบอก status นะครับ 3 ดวง ก็คือถ้าแบตเต็มก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินครบ ถ้าแบตเต็มก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินครบ 3 ช่องนะครับ เมื่อกี้แบตมีแค่ 2 ช่องก็น่าจะถูกใช้ไปหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อย จบการรีวิว